สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา สอนวิธีโหลด หนังสือแบบฟรีๆนะครับอ่ะเลื่อนไปเลื่อนไปเรื่อยๆเลื่อนไป <laughs> ไม่ใช่ละเข้า Play Store ก่อนเลย ไม่ใช่สอนโกงนะสอนซื้อหนังสือฟรีเนี่ยจะให้ดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับ มาอย่างแรกก็ ไปตรงนี้อ่ะกดไปเรื่อยๆโอ้ย ไม่ถึงนาทีเลย Go Keyboard เดี๋ยวแป๊บนึงผมขอ โหลดไอ้ พวกนี้ก่อนนะครับ แต่มา ขอโหลดไอ้นี่ก่อนลืมโหลดเลยที่บอกกับว่าจะโหลดนะดูก่อน คีย์บอร์ดเดิม เครื่องค้างอ่ะ พื้นที่จะเก็บเต็ม อ๋อพื้นที่จะเก็บเต็มเหรอเนี่ย เหลือเชื่อ โอ้โอ โถเมื่อไหร่จะถึงสักที โอเคอ้าวออกไปซะเลย <laughs> เดี๋ยวเข้าตรงนี้ก่อน นะครับ ก็บันเทิงครอบครัวเกมหมูหมูครอบครัว ใจแล้วก็ครอบครัวลองกดดูว่ามันใช่หนังสือ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ แล้วก็ ว่าหนังสือแล้ว นี่ไง หนังสือ อันนี้มันภาพยนตร์เหรอ อ๋อ เหรอ อะไรเหรอเนี่ย ไม่เอา เอาเลย กดเข้าไปที่หนังสือแล้ว เข้าที่หนังสือแล้วไม่นะ ก็ โหลด กันเลย นะครับ โหลดนี่กว่า เย็นโหลดนี้นะคะ ก็ เดี๋ยวโหลด นะครับก็กดเพิ่มในห้องสมุด นี่นะครับกดไปเลย นะครับ กดเข้าไปกดเข้าไปดีก็กดเดียว ก็จะกดเนี่ยมีอะไรก็จะกด บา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 นะ ก็จะได้มาแบบนี้เลยนะคะ นะ ก็จะได้ นะ ให้อ่านไปเลยนะครับอ่านไปเลยนะคะ ก็คลิปนี้ก็จบคลิปแค่นี้แล้วกันนะครับเดินไปคลิปหน้าของครับ